ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ บรรยากาศการนอนในห้องขังคืนแรกของแม่ตั๊กเครียดจนนอนไม่หลับช่วงประมาณสี่ทุ่มขอให้ญาติสนิทนำยาแก้แพ้อากาศมาให้ก่อนที่จะหลับไป ส่วนป๋าเบียร์ยังสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ แต่มีอาการอิดโรยและยังเครียดอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เช้าวันนี้ลูกน้องของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์นำข้าวมันไก่มาเยี่ยม และเตรียมหมอน เสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทาง ส่วน แปด ชั่วโมงของการสอบปากคำทั้งสองตรึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา วันนี้นำตัวฝากขังศาลอาญารัชดาใน สี่ ข้อหา ขณะที่คุมตัวแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ออกมาจากห้องคุมขัง เพื่อนำขึ้นรถส่งศาลฝากขังทั้งคู่มีสีหน้าเครียด ส่วนป๋าเบียร์ยังยืนยันความบริสุทธิ์ ขอให้ทุกคนเข้าใจ ขอให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่มีเจตนาให้ใครเสียหาย สาบานจะไม่ทิ้งใครไปไหน อยากให้เห็นความตั้งใจที่จะเยียวยาผู้เสียหาย เราไม่หนี ไม่หายไปไหน เกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าหากทำอะไร ให้ไม่พอใจก็ยินดีที่จะยอมรับ ขอโอกาสให้ได้พิสูจน์ความจริง ส่วนการประกันตัวในชั้นศาลก็ว่ากันต่อไป ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปและข้อความลงในกลุ่ม เฟซบุ๊ก พัทยา คล้ายกับมีคนกำลังโยนสิ่งของบางอย่าง เป็นแท่งยาวสีขาว ขนาดความยาวกว่า สาม เมตร ออกมาจากระเบียงประมาณชั้นที่ ยี่สิบ ของอาคารร้างโครงการ วอเตอร์ฟรอนต์ โดยผู้สื่อข่าวก็เดินทางลงพื้นที่พบมีกลุ่มคนงานจำนวนหนึ่งกำลังทำความสะอาดและขนย้ายสิ่งของออกจากอาคาร คนงานกล่าวว่าเจ้านายสั่งให้มาทำความสะอาด และขนย้ายสิ่งของออกจากตึกบางส่วน ขณะที่นายปัณฑวัฒน์พิมพ์สกุลหรือทนายกันกล่าวว่า ที่ผ่านมามีคนเข้ามาขโมยของจนเกือบเกลี้ยงตัวอาคาร จึงนำคนงานเข้าไปเก็บทำความสะอาด โดยจะทำการเคลียร์พื้นที่ทุกชั้น และนำสิ่งของที่อยู่บนตึกลงมาทั้งหมด ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดรวมถึงจะควบคุมดูแลไม่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มเปราะบางผู้พิการในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ ข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ และเป็นผู้พิการรายใหม่ แห่นำสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารรับรองความพิการจากสถานพยาบาลรัฐ เร่งเดินทางมาติดต่อยื่นเอกสารต่ออายุบัตร หรือทำบัตรผู้พิการใหม่เป็นจำนวนมาก จนล้นออกมานั่งรอเรียกหมายเลขคิว ที่ด้านนอกสำนักงานมากกว่าวันละ สามร้อย ราย โดยกลุ่มเปราะบางผู้พิการที่ยังไม่ได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ให้รีบไปตรวจสอบการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และติดต่อธนาคาร เพื่อดำเนินการให้บัญชีเป็นปัจจุบัน หรือมีการเคลื่อนไหวให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ จนถึงวันนี้มีการทำบัตรผู้พิการใหม่รวมต่ออายุแล้วจำนวนมากกว่า สองพัน ราย ในส่วนผู้พิการที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ขอให้รีบติดต่อมาขอรับบัตรผู้พิการรายใหม่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เพื่อให้ทันต่อการจ่ายเงินในรอบถัดไป ที่รัฐสภามีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชน เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา โดยนายณัฐพงษ์กล่าวขอบคุณที่ทุกคนให้ความไว้วางใจในการทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนี้จะหารือกับพรรคฝ่ายค้านถึงแนวทางการทำงานในสภา และทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหาร ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างตรงไปตรงมามากที่สุด ให้คุ้มค่ากับภาษีของประชาชน ให้สมกับที่ประชาชนเลือกมา ไม่ว่าจะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านก็ตาม ดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานศูนย์สปช.ส่วนหน้า ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อาสา พร้อมมอบนโยบายกำชับในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้ง ให้มีความเพียงพอต่อวัน และสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับอส.เรื่องการทำความสะอาดเสื้อผ้า เพื่อช่วยลดเวลาและภาระ และพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนชาวเชียงรายให้กลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติโดยเร็วระหว่างการตรวจเยี่ยมได้มีพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าอาวาสวัดศรีร่มเย็น ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ได้ให้ความเมตตาสนับสนุนอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม เพื่อมีกำลังกายและกำลังใจช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่ ฌาปนสถานเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีเรื่องแปลก คือผู้ที่ไปร่วมงานศพร่วมแสดงความเสียใจนำอาหารสุนัขอาหารแมวไปมอบวางไว้หน้าโลงศพแทนที่จะเป็นพวงหรีด โดยน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า ตนเป็นประธานชมรมคนรักสัตว์เบตง จึงมีแนวความคิดว่าผู้ที่มาร่วมงานศพพี่สาว หากจะนำพวงหรีดมามอบให้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แต่หากนำอาหารสุนัขอาหารแมวมามอบให้ หลังเสร็จงานก็จะนำอาหารเหล่านี้ไปให้สุนัขแมวพิการจรจัดที่ตนและทีมงานไปช่วยเหลือนำมาเลี้ยงไว้หลายพันตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาแมวที่พิการ ค่าอาหารแต่ละเดือนก็สูงมาก จึงบอกคนรู้จักอยากได้อาหารสุนัขอาหารแมวมากกว่า เพราะกระสอบหนึ่งทานได้ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว หัวหน้ากู้ภัยวังเหนือจังหวัดลำปางโพสต์เตือนภัยพื้นที่ท้ายน้ำตกวังแก้ว อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง เตรียมพร้อมรับมือหลังเกิดน้ำป่าไหลหลากที่น้ำตกวังแก้วอย่างรุนแรง ให้เตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าทะลักหรือล้นตลิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเบื้องต้นได้รับการแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวง สำนักบริหารอนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ว่ามีน้ำป่าไหลหลากจากเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวง ไหลหลากลงมาสู่น้ำตกวังแก้ว ตำบลวังแก้ว วันนี้มีปริมาณน้ำจำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่ต้นน้ำของน้ำตกวังแก้วมีฝนตกหนัก อุทยานแห่งชาติดอยหลวงปิดทำการ ไม่มีนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ และแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ท้ายน้ำ ซึ่งลำน้ำนี้จะไหลลงสู่แม่น้ำวัง และไหลผ่านพื้นที่อำเภอวังเหนือ ไหลลงสู่เขื่อนกิ่วคอหมา ซึ่งจะทำให้น้ำในเขื่อนกิ่วคอหมามีปริมาณเพิ่มขึ้น ทุกฝ่ายต้องเตรียมพร้อมรับมือขณะนี้ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ